ความเก่งเทพของวีนาซูจูโร่เขาคนนี้เป็นผู้ที่โดดเด่นที่สุดในเหล่าบรรดาห้าผู้เฒ่าแล้ว สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงความเก่งเทพของวีนาซูจูโร่ครับพูดถึงข้อสังเกตต่างๆของเขาคนนี้ครับเรียกได้ว่าเขาคนนี้เนี่ยจากการที่ปรากฏตัวออกมาในตอนล่าสุดครับเป็นคนที่มีบทบาทโดดเด่นอย่างมากครับเท่ด้วยเฟี้ยวด้วยดูแล้วแข็งแกร่งด้วยแล้วก็โชว์ของกันแบบจัดๆนะเรียกได้ว่าในบรรดาห้าผู้เฒ่านั้นครับเขานั้นโชว์ฝีไม้ลายมือได้โดดเด่นกว่าทุกคนที่ปรากฏตัวออกมาในตอนล่าสุดนี้เลยล่ะครับก่อนอื่นบอกไว้ก่อนเลยครับว่าจริงๆเนี่ยผมต้องการที่จะทำข้อมูลของเหล่าบรรดาห้าผู้เฒ่าให้ครบทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับเขาคนนี้เนี่ยต้องขอทำแยกออกมาคลิปหนึ่งเฉพาะเขาคนนี้เลยนะสำหรับวีนาซิจูโร่นะเพราะว่าเขาโดดเด่นกว่าใครเพื่อนครับต้องแยกหัวข้อมาคุยเฉพาะเรื่องราวของเขาคนเดียวครับส่วนเรื่องห้าผู้เฒ่าคนอื่นๆเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะไปคุยกันในคลิปต่อไปครับผมอดใจรอกันอีกสักนิดหนึ่งนะมาเข้าสู่เรื่องราวของเรากันเลยครับตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าวีนาซิจูโร่นั้นเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาก็โชว์ฝีไม้ลายมือกันในทันทีครับเขาเนี่ยจะมีการฟาดฟันแปซิฟิต้าด้วยวิชาดาบน้ำแข็งครับโดยไอการใช้วิชาดาบน้ำแข็งในการเล่นงานแปซิฟิต้าเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแบบฟันแปซิฟิต้าให้ตัวขาดครึ่งอะไรกันสักขนาดนั้นครับแต่เขานั้นใช้วิชาเทคนิคดาบชั้นเซียนเลยในการแช่แข็งวงจรที่เชื่อมต่อไปยังสมองของแปซิฟิต้าทำให้แปซิฟิต้านั้นหยุดเคลื่อนไหวและไม่สามารถต่อสู้ไปได้ครับโดยการโจมตีลักษณะนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้รู้โดยชัดเจนนะครับว่ามันเป็นวิชาดาบที่เป็นเอกลักษณ์เป็นวิชาดาบเฉพาะตัวของเขาหรือเปล่าครับหรือว่ามันเป็นการใช้วิชาดาบที่ผสมผสานเข้ากับพลังผลปีศาจของเขาอะไรแบบนี้นะแต่จากภาพที่เห็นออกมาเนี่ยมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับว่าการฟาดฟันของเขาที่ก่อให้เกิดเป็นน้ำแข็งเกาะบนร่างกายของศัตรูเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับวิชาที่บรูคใช้อย่างมากเลยล่ะครับแล้วทั้งบรูคแล้วก็วีนาซิจูโร่เนี่ยทั้งสองคนนี้ก็เรียกว่าเป็นกระดูกด้วยกันทั้งคู่นะคนหนึงเป็นม้ากระดูกครับผมส่วนคนหนึงเนี่ยเป็นกระดูกแบบแท้ๆเพรียวๆเลยนะข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งครับในตอนที่เขาฟาดฟันใส่แปซิฟิต้าเราจะเห็นว่าดาบของเขาเป็นสีดำครับนั่นแปลว่าเขาเนี่ยสามารถใช้ฮาคิได้ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้แปลกแล้วผมถ้าเป็นคนระดับนี้มีฝีมือแบบนี้ครับผมเป็นผู้มีอำนาจบนจุดสูงสุดของโลกแล้วต่อสู้ได้เนี่ยการใช้ฮาคิก็ถือว่าคงเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนประเภทนี้อยู่แล้วนะแต่ก็ต้องขอเตือนไว้อย่างหนึ่งครับว่าไม่ต้องไปตกใจหรือว่าตื่นเต้นอะไรมากกับดาบดำของเขาครับไอ้ดาบดำที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ดาบดำแบบชูซุยหรือว่าดาบดำแบบโยรุที่มันจะเป็นดาบดำถาวรอะไรกันสักขนาดนั้นครับพอย้อนไปก่อนหน้านี้ครับเราเคยเห็นเขาในตอนที่ไม่ได้เข้าโหมดต่อสู้ครับอ่ะมีการเอาดาบมาเช็ดมาทำความสะอาดครับผมซึ่งเราก็จะเห็นใบดาบของเขาในตอนนั้นอยู่แล้วครับว่าใบดาบของเขาเนี่ยถ้าไม่ได้มีการต่อสู้ไม่ได้มีการใช้ฮาคิปกคลุมครับใบดาบมันก็จะเป็นเหล็กธรรมดาครับผมไม่ได้เป็นดาบดำถาวรนั่นเองอะนะข้อสังเกตของวินาซูจิโร่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นครับว่าภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความแตกต่างเป็นเอกลักษณ์มากที่สุดในเหล่าบรรดาห้าผู้เฒ่าด้วยกันครับคือแค่สไตล์การแต่งตัวนี่ก็ฉีกแหวกแนวสุดๆแล้วนะครับคนอื่นเนี่ยเขาใส่สูทดำเนี่ยผมดูดีมีภูมิฐานกันทั้งนั้นเลยนะ ส่วนทางด้านวีนาซึจูโร่เนี่ยเป็นคนที่ดูแต่งตัวสบายๆหน่อยนะผมเออแล้วก็เป็นการแต่งตัวที่มีความคล้ายคลึงกับชาววาโนะด้วยครับดูแล้วมันให้ภาพลักษณ์ที่เป็นสายลุยกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับแถมชื่อเนี่ยวีนาซึจูโร่นั้นก็ดันไปคล้ายๆกับนามที่โซโลเคยใช้ในตอนแฝงตัวเข้าไปในประเทศวาโนะด้วยครับตอนนั้นเนี่ยโซโลก็มีการใช้ชื่อปลอมว่าเป็นโซโลจูโร่นะ <laughs> มันลงท้ายด้วยจูโร่เหมือนกันอะไรแบบนี้ครับแถมตัววินาซึจูโร่เนี่ยอ่ะก่อนหน้านี้เราก็เคยจับสังเกตไปแล้วนะครับว่าดาบของเขาเนี่ยครับมันน่าจะเป็นดาบที่มาจากประเทศวาโนะอะไรแบบนี้ด้วยนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับว่าตัวละครแบบนี้ที่เรียกว่าบรรยากาศกลิ่นอายของเขาเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนกับชาววาโนะหลายจุดเหลือเกินครับท้ายที่สุดแล้วตัวเขาหรือสายเลือดของเขานั้นจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับประเทศวาโนะจริงๆหรือเปล่าและจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันมากน้อยแค่ไหนก็รอเฉลยกันในภายภาคหน้าอีกทีหนึ่งละกันครับตอนนี้มีการเปิดเผยชื่อร่างปีศาจของเขาด้วยครับว่าเป็นบาคตสึม้าโครงกระดูกครับโดยเจ้าบาคตสึเนี่ยก็มีความเชื่อว่าเป็นโยไคกระดูกที่เกิดมาจากวิญญาณของม้าที่ถูกไฟเผาไหม้ไปจนตายแล้วนั่นเองนะครับร่างม้าของเขานั้นก็มีการโชว์ความสามารถให้เห็นครับจุดเด่นของม้าแบบเบสิกพื้นฐานแบบที่ไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันซับซ้อนเลยนั่นก็คือความเร็วนั่นเองครับแล้วต้องบอกว่าหูเร็วมากเร็วจัดเลยทีเดียวเชียวครับเพราะตามเนื้อเรื่องของในตอนนี้เลยเนี่ยแค่แป๊บเดียวครับเขาใช้ร่างม้าของเขาเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถจัดการแปซิฟิต้าไปได้ร่วมๆครึ่งหนึ่งเลยล่ะครับแต่นี้ต้องอธิบายขยายความนิดนึงครับคือแปซิฟิต้าในเกาะเอเคสเนี่ยเขาก็จะมีการบอกไว้ใช่ไหมครับว่าจะมีประมาณห้าสิบตัวครับถ้านับเป็นตัวเลขเป๊ะๆครึ่งหนึ่งของห้าสิบตัวคือยี่สิบห้าตัวครับถ้าทำความเข้าใจแบบผิวเผินเนี่ยอาจจะเข้าใจได้ว่าตัววีนาซิจูโร่นั้นสามารถจัดการแปซิฟิต้าได้ร่วมๆยี่สิบห้าตัวภายในระยะเวลาอันรวดเร็วภายในระยะเวลาเพียงชั่วครู่เลยนะครับแต่นั่นแหละครับผมตรงนี้ผมต้องขออธิบายนิดนึงนะเพราะว่าจากภาพที่เราเห็นเลยเนี่ยวีนาซิจูโร่นั้นคือเคลื่อนที่เร็วก็จริงอยู่ครับแต่ว่าเขาเนี่ยจะเคลื่อนที่แค่บริเวณขอบเกาะนั่นเองครับเพราะว่าไอ้แปซิฟิต้าที่มันอยู่ขอบเกาะเนี่ยมันหันหน้าออกไปนอกเกาะแล้วก็โจมตีพวกเรือรบอยู่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าตัววีนาซิจูโร่เนี่ยเขาเนี่ยเล่นงานพวกแปซิฟิต้าที่มันอยู่บริเวณขอบเกาะซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเองครับแล้วจากภาพที่ออกมาเนี่ยก็มันไม่น่าจะถึงยี่สิบห้าตัวนะถ้านับแบบเป็นตัวเลขเป๊ะๆนะครับผมเพราะฉะนั้นกับการที่เหล่าทหารเรือลูกกระจอกเนี่ยมีการบอกว่าเฮ้ยแปซิฟิต้าครึ่งหนึ่งถูกเล่นงานไปแล้วเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นการอธิบายในเชิงที่ว่าแปซิฟิต้าครึ่งหนึ่งที่มันอยู่บริเวณขอบเกาะเนี่ยถูกเล่นงานไปแล้วนั่นเองครับไม่ถึงกับเป็นการพูดเหมารวมว่าแปซิฟิต้าครึ่งหนึ่งของทั้งเกาะเนี่ยถูกเล่นงานไปอะนะและถ้ามองว่าแปซิฟิต้าบริเวณขอบเกาะถูกเล่นงานไปครึ่งหนึ่งเนี่ยมันอาจจะล้มแล้วก็หยุดทำงานไปร่วมๆสิบตัวบวกลบอะไรประมาณนั้นนั่นเองอะนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเราอ้างอิงจากภาพที่เห็นนะ ผมไม่ได้จะไปด้อยค่าวีนาซึจูโร่อะไรแต่อย่างใดครับคือเห็นอยู่ครับว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเก่งมากๆครับผมแล้วก็แข็งแกร่งกันแบบสุดๆเลยนะเพียงแต่ว่าถ้าจะนับเป็นตัวเลขเป๊ะๆเนี่ยจากภาพที่ดูแล้วนะครับผมผมมองว่ามันไม่น่าจะถึง ยี่สิบห้า ตัวก็แค่นั้นเองนะและในเวลานี้ครับเราได้เห็นร่างครบทั้งสามรูปแบบของวีนาซึจูโร่แล้วด้วยครับอ่ะถ้ามองว่าเขาเป็นผู้มีพลังพิเศษจากผลปีศาจสายโซออนครับร่างนี้เนี่ยก็จะมีทั้งร่างมนุษย์ครับร่างไฮบริดแล้วก็ร่างโซออนใช่ไหมครับเราก็ถือว่าเขาเนี่ยก็จะเป็นคนที่สองต่อจากแซทเทิลนี่แหละครับที่ได้เห็นร่างครบทั้งสามรูปแบบครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับแซทเทิลเนี่ยผมว่าผมชอบวีนาซึจูโร่มากกว่าครับเพราะเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีสไตล์การต่อสู้ที่มีความหลากหลายและโดดเด่นกว่าแซทเทิลนะเนี่ยใช้ฮาคิได้ใช้วิชาดาบได้อะไรแบบนี้ครับถ้าไปเปรียบเทียบกับแซทเทิลแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าสไตล์การต่อสู้นั้นจะพึ่งพาพลังพิเศษจากผลปีศาจเป็นหลักครับแตกต่างจากวีนาซึจูโร่ครับมีการใช้ดาบน้ำแข็งได้ใช้ความเร็วของม้ามีการใช้ทักษะการต่อสู้ที่เชี่ยวชาญหลากหลายรูปแบบอะไรแบบนี้ครับและต้องบอกครับว่าที่เห็นเก่งๆเนี่ยเรื่องความสามารถของผลปีศาจวีนาซึจูโร่นั้นเรายังไม่ได้เห็นความสามารถที่มันพิสดารพันลึกอะไรสักเท่าไหร่ครับเบื้องต้นก็เห็นแค่ว่าม้าตัวนี้เนี่ยมันมีความเร็วอย่างมากอะไรแบบนี้ครับอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันในตอนต่อไปครับว่าไอ้เจ้าม้าปีศาจบาโคสึตัวนี้เนี่ยมันจะมีความสามารถพิเศษที่มันโดดเด่นอะไรมากกว่านี้ไหมครับจะเหาะเหินเดินอากาศได้ปล่อยแสงเลเซอร์พ่นไฟพ่นน้ำแข็งได้อะไรแบบนี้หรือเปล่าครับผมอ่ะยังไงก็ต้องรอดูกันในตอนต่อไปครับคือมันโหดอยู่แล้วนะผมพลังผลปีศาจยังไงมันก็โกงเลยนะแต่ว่าก็ต้องไปรอดูกันในตอนหน้าอีกทีนะครับว่ามันจะโชว์ของอะไรออกมาให้เราได้เห็นบ้างนะอธิบายเสริมตรงนี้นิดนึงครับคือตอนนี้เนี่ยมีการอธิบายว่าเป็นบาคตสืบม้าโครงกระดูกใช่ไหมครับแต่ว่ามันยังไม่ได้มีการบอกชื่อผลปีศาจออกมาตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมขอเดาชื่อผลปีศาจเลยแล้วกันนะครับว่าอาจจะเป็นผลปีศาจอุมะอุมะโมเดลบาคตสึนั่นเองครับผมก็เรียกว่าเดากันง่ายๆเลยนะผม <laughs> คือผลปีศาจอุมะอุมะเนี่ยเราเคยเห็นกันมาแล้วก่อนหน้านี้ครับทั้งผลปีศาจอุมะอุมะที่ปีแอร์เคยกินเข้าไปครับแล้วก็ผลปีศาจอุมะอุมะโมเดลเปกาซัสที่สตองเกอร์กินเข้าไปนั่นเองครับและความฮาคือทั้งปีแอร์แล้วก็สตองเกอร์เนี่ยเป็นผลปีศาจอุมะอุมะที่ทุเรศทุลังมากครับออกแนวฮาออกแนวอุบาทเลยก็ว่าได้นะ <laughs> ซึ่งต้องบอกว่าในตอนแรกที่ข้อมูลเนี่ยมันหลุดออกมานะผมอ่านในตอนที่มีการสปอยอะไรออกมาเนี่ยข้อมูลจากต่างประเทศเนี่ยรีบอธิบายเลยครับว่าฮัลโหลเดี๋ยวก่อนนะถ้าพูดถึงร่างม้าของวีนาซึจูโร่เนี่ยเป็นร่างที่เท่เป็นร่างที่ดีเลยออกแบบมาได้ดีอย่างมากเลยมันไม่ได้ตลกอะไรแต่อย่างใดนะมันดูดีมากๆเลยนะคือเรียกได้ว่าคนปล่อยข้อมูลจากต่างประเทศเนี่ยเขารีบที่จะอธิบายดักไว้ก่อนเลยนะครับกลัวคนไปมีภาพติดตาแล้วก็นึกภาพหลอนของเจ้าปีแอร์แล้วก็ไอ้เจ้าม้าเปกาซัสอย่างสตองเกอร์นั่นเองนะ <laughs> ก็เลยต้องมีการแบบรีบอธิบายนิดนึงนะและถ้าผลปีศาจของวีนาซึจูโร่เป็นผลปีศาจอุมะอุมะโมเดลบาคตสึจริงครับก็อาจกล่าวได้ว่าเขานั้นจะเป็นผู้ครอบครองผลปีศาจอุมะอุมะที่ดีที่สุดในบรรดาผลปีศาจประเภทนี้เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่า ดูดีแล้วก็เท่ที่สุดแล้วนะ เราจะเห็นว่ามันมีควันสีดำล้อมรอบบริเวณคอเขาด้วยครับ เพราะฉะนั้นก็เดาไว้เบื้องต้นนะครับว่าก็คงเป็นพลังจากผลปีศาจที่ตื่นขึ้นมาแล้วด้วยเหมือนกันนั่นเองนะ และแน่นอนครับว่ารูปลักษณ์ที่มันผิดแปลกเหนือธรรมชาติกันสักขนาดนี้ครับ ถ้าเป็นสายโซออนก็คงไม่ได้เป็นสายโซออนทั่วไปอยู่แล้วครับ เบื้องต้นก็คาดว่าคงเป็นสายโซออนประเภทพันสัตว์มายานั่นเองนะ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะ และนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับ ก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อสามถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ